สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับเราร้าน Auto2Speed อีกแล้วนะครับผมพบกับผมเพชรกัญญากับมิสเตอร์อากรนะฮะวันนี้เราบินกลับมาที่ไทยนะฮะสาขาไทยนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวหมวกไทยแบรนด์หนึ่งที่ทุกคนรอคอย หมวกกันน็อกยกคาง Explorer ครับผมนี่
Bilmola ใช่ไหม Bilmola Explorer
Bilmola Explorer ครับผม
รุ่นนานแล้วออกมานานแล้วแต่นี่ทำลายใหม่
อ๋อ
หลายๆคนเรียกร้องเหลือเกินว่าอยากได้เมื่อไหร่จะมาทีวันนี้มาแล้ว
ทำลายใหม่ ใช่ขายเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยรุ่นนี้ผลิตมาปี 2019 ตอนนั้นนะ
ใช่
ขายเกลี้ยงเลยแป๊บเดียวเท่านั้นตอนนี้ผ่านไปกี่ปี
7 ปียังไม่ออกก็ทีอะไรวะ
ไม่ถึงไม่ใช่ 7 ปี
อ๋อผ่านไป2 ปี
อ๋อผ่านไป2 ปีครับผม
2 ปี 3 ปีก็นี่กลับมาแล้ว
7ปีนั่นมันลุงแถวบ้านผม
อ๋อโอเค
โอเคผ่านไป2 ปีนะครับผมผลิตลายใหม่มาแล้วเนี่ยเรามาดูกันเลยฟังก์ชันเป็นไงเรา
อันนี้สรรพคุณเลยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยว
ครับผมสรรพคุณเลย ไม่ใช่ เอาหมวกกันน็อกดิ
อ๋อนี่ก็จะเป็นหมวก flip up นะครับหมวก
flip up ก็คือยกคาง
flip up ยกข้างได้นะครับผมสำหรับ
ยกคางได้
biker ที่ดื่มน้ำสูบบุหรี่ดื่มน้ำท่อมดูดเนื้ออะไรระหว่างขับรถเงี้ยสบายเลยนะครับก็เปิดขึ้นมาเราก็
กินไก่กินอะไร <laughs> ครับผม ปึ๊บ
สบาย chill เลย
สบายชิวเลยไม่ตก
อยากหรือไม่ก็เจอภูเขาเจอน้ำตกอยากจะเสพบรรยากาศก็เปิดหน้ารับลมแบบพาโนรามาได้เลยนะครับผม
รับลม มีตัวล็อกด้วย
ล็อกด้วยล็อกทำไม
เอาล็อกเพื่อไม่ให้ชิวไม่ให้ตัวเฟืองนี้มันหลุดลงมานี่ดันขึ้นตรงนี้นะฮึบนี่
อ๋อมีล็อกด้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
วย
เอ้าลงได้ไงวะ เฮ้ยพังวะเนี่ยเฮีย เฮ้ย พี่พังแล้ว
โอ้มึงกดขนาดนี้เฮียอะไรก็ตก <laughs> ยี่ห้อไหนก็ตก
<laughs> เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่คัด คิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ไง
แต่มันแต่ถ้าตกหลุมมันไม่ตกไงแต่ถ้า
เฮ้ยมันง่ายเกิน นี่ดูนะฮะจะมีตัวล็อกด้วยก็คือเวลาเรายกคางขึ้นไปเราไม่อยากให้มันตกลงมาเราก็ดันตรงนี้ขึ้นไปนะฮะนี่อันนี้เอาลงก่อนเอาลงก็จะปิดง่ายๆนี่ ปึ๊บเปิดขึ้นดันตรงนี้ขึ้น นี่ปิดยากแล้ว
แข็งเลย
แต่ผมแนะนำว่าอย่าลืม
อย่าลืมปลดล็อกก่อน
ปลดล็อกปุ๊บ
ไม่งั้นหักนะครับผม
ไม่งั้นหักโอเคนี่เดี๋ยวเอาลงก่อนปุ๊บปิดลงได้เหมือนเดิม
แบบจะเอาลงแบบไม่ลงสักทีว่า <laughs> ออกแรงแบบหักเลย
เดี๋ยวเรามา นี่ดูลายก่อนลายใหม่นะฮะเป็นลายกราฟิกนะฮะ ลองหยิบอีกใบหนึ่งมาคุณก่อน มาดูมีอะไรบ้างแว่น
เนี่ย
ใช่เราใส่แว่นอยู่
นี่มีแว่นนะครับ
นี่มีแว่นกันแดดด้านในครับผม
แท้
นี่
ก็สำหรับเอาไว้กันแดดนะส่วนข้างหน้าก็จะเป็นสีประหลอดตามสไตล์
แว่นดำซะด้วย
Bilmola อยู่แล้วนะครับชิลเป็นชิลประหลอด
เป็น ประหลอดได้มก
นิดๆประหลอดนิดๆประหลอดมีมอกอ
ก็คือแสงผ่าน 80% มองเห็นกลางวันกลางคืนเป็นชิวตัวที่มองกลางคืนได้มองกลางวันได้นะครับผม แต่อาจจะไม่ได้
ใช่
100% ทั้งกลางวันกลางคืนแต่ว่ากลางๆเลย
กลางใส่ได้ทั้ง
ใครที่ชอบประหลอดสวยๆทุกช่วงเวลาใช่ครับผม
ใส่ได้เขาเรียกอะไรใส่ได้ทุกช่วง โอกาสทุกช่วงเวลานะครับผม
ใช้เป็นชิวตัวนี้เลยไม่ต้องซื้อแยก
แล้วก็ตัวนี้ชิลก็รองรับแผ่นพินล็อก70นะครับ
ก็คือรองรับแผ่นกันฝ้านั่นเอง
แผ่นกันฝ้าถ้าเกิดใครหน้าฝนหน้าหนาวเจออุ้ยมีปัญหากับฝ้าก็มาหาซื้อแผ่นกันฝ้าไปติดตั้งกันได้
ครับผม ตากแดดฝ้าขึ้นนี่ใส่ปุ๊บฝ้าหาย
คนละฝ้ากันแล้ว
อ๋อคุณฝ้ากันโอเคนึกว่าคุณผู้หญิงนี่ชอบเลยนะถ้าเป็นฝ้ากันนะ
ใช่มันคนละฝ้ากัน
โอเค
ไอ้น้ำเรียกไอ้น้ำดีกว่า
คำว่ารักมันไกลอ๋อ
มันบิ๊กแอด
มันบิ๊กแอดบิ๊กแอดโอเคนึกว่าคุณจะไม่เล่นแล้ว
อันนี้นวมก็ค่อนข้างนุ่มนะครับผมนุ่มสบายเลย
นวมรู้สึกจะเป็นแบบนวมตัวเดิมนะใช่ไหม
ใช่ตัวเดิมนะ
ตัวเดิม
แล้วตอนนี้ก็จะมี neck pad มาให้ neck pad ก็จะกันเรื่องเสียง
ตัวเดิมดีอยู่แล้ว เขาเลยไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไร นี่มีซับเสียงตรงนี้ครับผม
กับจะกันเวลากันแบบเสียงเข้าแบบย้อนมาจากข้างหลังเงี้ย
นวมค่อนข้างจะดูผ้าตะข่ายเขาค่อนข้างระบายเหงื่อระบายอากาศได้ดีเลย
นี่จะเป็นผ้า Airflow
Airflow แล้วก็มีนี่อะไรเห็นผมเห็น
นะครับผม
IY ก็คืออะไร
IY นี่อะไรตากว้างอ่ะ
ไม่ใช่ใส่แว่นรองรับการใส่แว่นพวกแว่นอย่างนี้แว่นสายตาแว่นกันแดดนี่ได้เลยครับผมนี่
อ๋อลองแล้วใช่มันลองการใส่แว่น นี่ภาษาอังกฤษคุณเพชรนี่ก็คล่องกันนะเนี่ย yellow
Yellow เหลือง
เฮ้ยเป๊ะว่ะ อันนี้นิดหน่อยเราก็เอา
เราไม่มีอะไรเราก็เล่น
อันนี้ช่องลมก็จะมีข้างหน้านะครับผมอันนี้ปรับเข้าข้างหน้าแล้วก็มีข้างบน
ใช่ครับผม
แล้วก็ที่ผมชอบเลยจะเป็นแบบสกู๊ปดักข้างบนนี้ตรงนี้
ทุบ
ดักตรงนี้แบบดูสปอร์ตมากเลยอ่ะ
ดู แล้วดูลวดลายเขาดูแบบ curve เขาดู
มันดูรับกันดีเนี่ย
มันดูรับกับพวกลมเข้ามานี่นะฮะ ทำเป็นไม่ได้เป็นกลมๆอย่างเดียวมันจะทำเป็น shape เหมือนพวกรถสมัยใหม่นะ
ใช่เป็นดักอากาศอย่างเงี้ยครับผมมันให้มันแบบเรียกอะไรนะ
ใช่ครับผม
aerodynamic มากขึ้นทำให้
นี่หมวกแบรนด์ไทยเนี่ยได้ขนาดนี้นะไทยเราไปไกลเหมือนกันนะไม่ต้องเล่นถึงหมวกนอกด้วย
ธรรมดาที่ไหน ไปไกลนะครับผม อันนี้ก็ผมที่ผมว้าวเลยกับหมวกใบนี้ก็คือน้ำหนักมันแบบมัน
ครับผมน้ำหนักเป็นไง ยกคางต้องหนักแน่นอน
ยกคางมันควรจะหนักกว่านี้ป่าวะมันไม่ควรจะ
ต้องโล 7นะ
มีโล7โล8อ่ะอันนี้มันแค่โล6เองอ่ะ
โอ้โล 6เอง
ช่างดูเมื่อเช้านี้แบบเฮ้ยโล6เองอ่ะมัน
ครับผมและที่สำคัญคือ
เบามากเลย
ผมว่าหมวกไม่ว่าจะหนักจะเบานะแต่ว่าเวลาเราใส่สวมลงไปเนี่ย balance ถ้าเขาวางมาดีมันก็จะรู้สึกว่า
ใส่สบาย
ใส่สบายรู้สึกไม่หนักถึงว่าหมวกจะหนักแค่ไหนก็ตามแล้วตัวนี้น้ำหนักเบาด้วย balance ดีด้วยนะครับผมถึงเป็นหมวกที่ขายดีปี 2019 แป๊บเดียวหมดแล้ว
ผมเชื่อว่าปีนี้ก็
อันนี้ผลิตมาลายใหม่
น่าจะขายดีเหมือนกัน
น่าจะขายดีเหมือนกันครับผม
ตัวนี้รองรับติดตั้งบลูทูธไหมพี่ครับพี่เพชร
โอ้รองรับด้วยใหญ่ด้วยช่องรูเบลเลอร์เลย
ว้าว ใช่ครับผมชอบรูใหญ่
ใช่ชอบรูใหญ่ด้วยไหมรูบลูทูธเหรอ
ใช่ครับผมชอบรูใหญ่รูหูฟังใช่ครับรูหูฟังไงแหละ
รูฟังโอเคครับผม
วันนี้หูผมใหญ่
มีรองรับ นวมเป็นไงถอดซักล้างได้ด้วยลืมบอกไป
ได้ครับแต่ตอนถอดประสาทแดกหน่อยนะงง
มันจะเป็นชิ้นเดียวกันตรงช่วงศีรษะ
ไอ้ตรงนวมกลางมันจะเป็นชิ้นเดียวกันมันจะงงๆหน่อยแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับถอดได้
ครับผม ไม่ยากอะไร เรามาแกะดูช่องหูฟังเลยมา
ดูเลยกดล็อกสายก่อนนะ
ดู สายเป็นอะไรคลิปล็อก
สายเป็นคลิปล็อกเป็นแบบ quick release
ดึงง่ายใช้งานง่าย
นี่เป็นแบบนี้เสียบๆดึงๆนะครับแล้วก็แกะนวมมา โอ้ยเบลเลอร์เบล่าเลย
โอ้เป็นไง โอ้โห
นี่ประมาณ40มิลลิเมตร
ใส่พวกลำโพงใหญ่ๆกี่มิล
40 มิลเนี่ยประมาณ 40มิลก็ใส่พวก
ประมาณ 40
เซน่าได้ครับผมอาคาโดก็ได้วี moto ยังได้เลย
ได้หมดเลยโอ้โหใหญ่ๆรองรับทุก หูฟัง
ทุ กยี่ห้อ
ทุกลำโพงเลยนะฮะ
แต่เว้นแต่จะแบบบางคนไปเล่นแบบพวก JBL ที่45มิลก็อาจจะต้องคว้านนิดนึงอาจจะต้องทะลวงนิดๆหน่อย
แต่ แค่นี้ก็ใหญ่มากนะแค่นิดเดียวเท่านั้น
แต่นี้ก็ถือว่าใหญ่แล้ว
ผมว่าใหญ่มากเลย
ครับผมแล้วแว่นก็ค่อนข้างทำได้ดีกลไกก็เปิดจากข้างๆมองไม่เห็นขอโทษที
อยู่นี่ ได้ง่ายด้านซ้ายเลื่อนดันขึ้น
นี่เลย
ง่ายครับผมมาพอแล้ว
อ๋อ ผมไม่รู้ว่าของเขาดี
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายตอนนี้มีกี่ลาย
หนึ่งสองสามสี่มีหกลายแล้ว
นับด้วยอ่ะมี 6ลาย
ก็ มีสีพื้นอีกสามสี
มีสีพื้น3สีเรามาเจาะลายแรกกันก่อนมาลายแรกจะเป็นสีด้านนะครับผมนี่เป็นออก
ชื่อลายอะไรนี่
ชื่อลายอะไรไม่รู้
อ๋อ ESP
EXP ลาย EXP นะครับผมนี่
Experience เหรอใช่ไหม
ใครชอบสีด้านนะสีเทาๆหน่อย
อ๋อ Explorer
Explorer โอ้โห
อ๋อ
นี่
สวยนะสีนี้สีแบบ
สวยนี่สีนี้
แนว military เลย
แปลว่าอะไร
แบบทหารเนี่ยหรือแว่นกูมันดูให้ทหารว่า
อ๋อ ทหารอยู่โอเคมาต่อไปนี่เป็นสีเงาครับผม
โอเค
EXP เหมือนกันลายเดียวกันแต่นี่เป็นสีเงาออกแบบแดงๆเดี๋ยวให้ดู
อันนี้สวยนะตัดแดงด้วย
นี่ไง
แดงดูเรียบเรียบหรูๆดี
ครับผมต่อไปคุณกรณ์เลย
อันนี้เป็นลายอะไรอ่ะ
EX เฉยๆ
อ๋อ EX เฉย
นี่ ลายเดี๋ยวลองปิดคุณกรณ์ลองปิดออกมา EX ยังไง นี่ไงมันจะเขียนนี่ EX นี่ครับผม
ๆเอาจริงนะผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
นี่ไง EX
ผมเพิ่งสังเกต
นี่ไง
คิดว่ามันเป็นลายมันนะเนี่ยเปิดขึ้นมาก็
เป็นอย่างนี้
อะไรของมันวะ
พอปิดลงไปปุ๊บEX เลย
อ๋อเป็น EX เลยทันทีอ๋อโอเคแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็น
ครับผม
pattern เขาเรียกอะไรอ่ะ แบบช่างมันเถอะ อ่านไม่รู้เขาเรียกอะไร
เดี๋ยวขอคั่นเวลาหนึ่งอันนี้ได้มาตรฐานอะไรมั่งหมวกไทย
มาตรฐานก็มีเนี่ยมกเนี่ยได้แน่นอนแล้วก็ผ่าน ECE ด้วย
ได้แน่นอนมกไทย ECE ยุโรปนะ
ECE ยุโรปใช่ครับ
มั่นใจได้เลยครับผม
มั่นใจ แบบซื้อไปหิ้วเครื่องบินไปสเปนเนี่ยสบายเลย
ได้เลยไปยุโรปไปอะไรเงี้ยครับผม
เที่ยวได้ทุกประเทศนะครับ
มาตรฐาน ต่อไปสีนี้
นี่ก็เป็น EX เหมือนกัน
EX เหมือนกันแต่เป็นสีเทา
EX เหมือนกันแต่เป็นสีเทา
เทาเงาดู นี่เป็นประมาณนี้
โอ้สวยนะสีเนี้ย
ครับผมแล้วแต่คนชอบเลย
สี นี้มันเป็นไม่ใช่เงาไม่ใช่เทาใช่ไหมมันเป็น silver black ใช่ไหม
ใช่เป็นออก silver
มันเป็น silver นะผมว่า
silver ไหม
ใช่เป็น silver ดูผู้ดีมากเลยอ่ะ เห็นแล้วอยากเสียตังค์อีกแล้วเนี่ย
ต่อไปเลยผมว่าสีนี้ขายดีสุดสีที่ทุกคนก็ชอบ tricolor 3สีแดงขาวน้ำเงิน
บอกไตอักเสบนี่หาเลย <laughs> ทำไมเอาไม่นี่
สีนี้นะฮะเป็นสีที่ทุกคนชอบมากขายดีมากสีไตอักเสบนะฮะ
ไตคัลเลอร์
อ๋อ tricolor โทษทีนี่เป็นสีนี้แดงขาวน้ำเงินนะฮะ
ไตอักเสบเลยล่ะ
นี่แดงขาวน้ำเงิน ผมว่าสีนี้ขายดีจัดเลยเนี่ยคุณชอบเลย
โอ้ยสวยนะ สวยนะ จะ Honda จะ BM นี่ได้หมดเลยนะเนี่ย
ไม่ต้อง Honda BM ก็ยังชอบเลยผมยังชอบเลยเนี่ยนี่
ไอ้ชื่ออะไรอะไรฮะ
ลายอะไรนี้
เชฟ X
นี่ลายเชฟ
ใช่เชฟ X
X
เชฟบะ
โป๊ะตะดึงตึงตึงตึง
อันนี้ก็เชฟ X เหมือนกันอันนี้จะเป็นสี
สีอะไรครับ
สีเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> Black Grey
Black grey
Black Grey อันนี้ก็สวยอยู่ดำเทา
ดำเทา ครับผม
แล้วก็อีก
นี่ลองปิดให้คุณผู้ชมดู ดูลวดลายหมุนหน่อย
ลองใส่ไหมคุณเพชรลองใส่ไหมผมใส่ผมลองดีกว่า
คุณลองดีกว่ามา คุณลองดูใส่ง่ายๆเป็นกิ๊บล็อกอันนี้ไซส์อะไรครับ
ไซส์ M ครับผมโอ้ไซส์หัวผมเลย
ไซส์ M ไซส์หัวคุณเลย ML นี่มาแล้วมา เป็นไงการใส่สวมใส่เป็นไง
ก็โอเคนะผมว่าสบายนะหูเหอนี่ค่อนข้างโล่งเลยทำได้ดีนะครับผม
สบายเลยใช่ไหม ลองปิดลงมา
ลองปิดดูก่อน
ฮึบ มุมมองเป็นไงมองไม่เห็นอะไรเลยเขาไม่ได้ลอกออก
ไม่เห็นหายเลยฮะ โอเคเฮ้ยมุมมองโอเคนะอุ๊ยกว้างมากเลยอ่ะ
กว้างเลยใช่ไหม
กว้างกว้างจริงกว้างผมไม่เห็นขอบตรงนี้เลยอ่ะ
ครับสบายใส่สบายด้วย
ใช่แล้วก็ใส่สบายลองเปิดแว่นดู
นะแว่นดู นะอุ้ยแว่นลงค่อนข้างถือว่าลึกนะ
อืม ลึกนะลึกลึกอยู่นะถ้าในสายตาผมเนี่ยลึกลึกนะ
คือปิดตาครับผมปิดตาเลย
คือ
กำลังดี
มีแสงแค่ตรงนี้เองที่จะเข้ามาแค่ตรงนี้แต่ตรงเนี้ยไม่เห็นเลย
ใช่ครับผม
เพราะว่ามีเมาส์กงเมาส์กาดด้วย
ก็ ปิดตามิด
เก็บยังไงเนี่ย
เก็บนี่ไง
โอเค มุมมองก็ดูข้างๆสวยอยู่นะ
นี่ดูข้างๆเวลาใส่นี่ลองปิดชิวขออนุญาตนะ นี่ไง โอ้โหหมุนดู เดี๋ยวยกค้างให้คุณผู้ชมดูนี่ค้างยกค้างอยู่ข้างล่างนี่กดว่าตึ๊บยก
อืม
นี่ไง
โอเคเลย
หันข้างหันข้างหน่อย นี่โคตรเท่ครับ
ใส่ไม่เข้าอ่ะ
นี่ดึง
อ๋อโอเค กูใส่หมวกเป็นปะเนี่ย
นี่นะเรียบร้อย
ไม่เท่อะ
เรามาลองแว่นลองแว่นให้คุณผู้ชมดู
นี่ไง
ไม่ใช่แว่นใส่นี่แว่นใส่แว่นนี่
อ๋อ
นี่ลองปึ๊ด ง่ายๆเลยช่องใส่แว่น
สบายสบาย
นี่เป็นไงขนาดนี้แว่นใหญ่เลยนะ
แล้วก็ลองเปิดแว่นดูไหมถ้าเกิดคนใส่แว่นสายตาแล้วกลัวจะติด
มันจะติด ส่วนมากจะติดแว่นติดไหม
ไม่ติดฮะ
ไม่ติดใส่ได้สบาย
โอ้ยเฉียวเฉียวไม่ติดไม่ติดไม่ติดยังเหลือสเปซอยู่เยอะแยะ
ขนาดแว่นคุณกรใหญ่มากเลยนะเนี่ยดูคงไม่มีใครใส่แว่นสายตาใหญ่ขนาดนี้หรอก
อืม นี่แว่นหรือหน้ากากออกเหล็กเนี่ย
เนี่ยครับผมดูลายเรามาดูสีพื้นกันไหมเรามาหยิบสีพื้นโชว์
สีพื้น ตามมาเลยสีพื้นมีสีขาวจัวเลยทุย
ผม ขาวจั๊วอันนี้ นี่สีขาวนะฮะโอ้ชูเยอะไปนี่นะฮะสีขาวเหมาะกับพวกราชการนะครับผม
มาเชล
สีพื้นเลยมาแชลราชการเนี้ย
มาเชลนี่ชอบมากเลยมาถึงกับราชการ
ทหารตำรวจอะไรเงี้ย
<laughs> มาเชล
นายกก็ได้
มาเชลก็จะชอบใช้นะครับหรือพวกรถนำขบวนก็จะชอบมากเลย
นี่
สวยนะเป็นขาวแบบมีเมือกเมือกด้วยอะไรนะ
metallic
เม็ดเอา metallic
กากเพชร มีเมือกโหใช้คำ
metallic เขาเรียก
18 บวกอีกแล้ว
มีวิงวิงด้วย
มีวิงวิงด้วย
นะครับผม
ไม่ได้ขาวแบบพื้นไปเลย
ใช่
ส่องดูจะมี metallic นี่กากเพชร
ต้องกล้องดูใกล้ๆสวยอยู่นะ
ครับสวยมาก ต่อไปมาเลยไม่เป็นการเสียนาฬิกา
เสียเวลา
สีนี่เลย เอาทำอะไรเอา ใส่แว่น
อุ้ย
ดำด้าน
เดี๋ยวแล้วมันหายไปไหนข้างนึง
โอ้เล่นหาย
โอ้โหไอ้ห่าเลย อันนี้เป็นสีดอดอ
ดำด้าน ดำด้านนั่นเอง
ดำด้าน
นี่เดี๋ยวปิดให้ดู
matte black
matte black ใครชอบดำด้านนี่ดูเลย
อุ้ยสวยนะสวยนะอุ้ยดูเลยอ่ะ
ดูเลยครับผม นี่ไง
สีสวยอยู่
ต่อไปมาดูนี่เลยดำเงานะครับ
อุ้ยอันนี้ก็มีเมืองไอ้อะไร
นี่
metallic อีกแล้วมี glitter อีกแล้วมีกากเพชรเหมือนกัน
มีไหมตัวนี้มี metallic ไหม ดำไม่พอมี metallic อีก ดูพรีเมียมขึ้นมาทันทีเลยนะ
โอ้สีมันกระทะ สีมันกระทะทอดไข่เลยนะคุณเพชร
กระทะเชฟรอนนะ
เชฟ
ไม่ติดกระทะ นะครับนี่เลย มีสีพื้น 3สี
เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตข้างหลังมันมี
ว่า
reflect ด้วยเหรอ
อุ้ย มี
เนี่ยไอ้เส้นนี้มันมี
reflect
reflect ด้วยอ่ะ
ใช่สะท้อนแสง
ใส่แว่นวันนี้เห็นเลยแต่เมื่อกี้ไม่เห็น
สาดไฟสูงมาหูตาแตก
เฮ้ยยกมาเป็นแหวนรุ่นอะไรวะ
ใช่
อ่ะก็ผ่านไปแล้วกับหมวก BILMOLA Explorer
ครับผม
ปี 2020 อะไรวะ
2
2022 นะครับ
คนรอคอยอยู่อ่ะเดี๋ยวผมขอพูดอย่างนี้ก่อนชิวมีขายไหม
มี
มีแยกใช่ไหมมีสีอะไรบ้าง
ที่ผมผ่านตานะมีสีลุ้ง
สีลุ้ง
สี smoke
ประหลอดลุ้งสี smoke ก็คือดำ
ประหลอดทอง ใช่
ประหลอดทอง
ประหลอดทองประหลอดเงินด้วย
มีประหลอดเงินด้วยเหรอโอ้
ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีเงิน
แล้วก็นี่เลยสีที่เขาให้มาติดหมวกมาเป็นแบบ
ใช่ ก็จะเป็นแบบ
ประหลอดอ่อนๆ
ทองอ่อนๆนะครับ
ทองอ่อนๆครับผมผ่านมกมองเห็นกลางวันกลางคืนนั่นเองเปิดราคากันดีกว่าราคา
ถ้าเป็นสีกราฟิกจะอยู่ 2,700 บาท
2,700 บาทเท่านั้นครับผม
ใช่ครับถ้าเป็นสีพื้นจะอยู่ 2,500 ครับคุณเพชร
ครับผมอยู่ 2,500 ครับผมราคาย่อมเยาเท่านั้น
ได้เลยราคา เฮ้ยไม่แรงนะ
ใช่
ไม่แรงนะ
มันถึงเป็นหมวกที่ขายดี
ขายดีแล้วก็แบบใส่สบายด้วยอ่ะ
ใช่ใช้ประจำวันใช้ทุกวันได้ครับผมใช้ออกทริปใช้ขี่ไปตลาดขี่ท่องเที่ยว
ติดบลูทูธเนี่ยถี่เที่ยวติดบลูทูธนี่สบายเลย
ราคาย่อมเยาด้วยฝากไว้เท่านี้นะครับผมหมวกแบรนด์ไทยนะครับหมวกกันน็อกแบรนด์ bilmola นะครับผมวันนี้เราบินมาประเทศไทยนะครับผมเพื่อมารีวิวหมวกกันน็อกใบนี้เลยครับผม
เทศหน้าเดี๋ยวคลิปหนาไปเราจะไปญี่ปุ่น
คลิปห้น้า เราไปญี่ปุ่นใช่ไหม
เราจะไป
ไปอีกแล้วเหรอเราไปสาขาญี่ปุ่นอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นใช่ครับผมมีหมวกแบรนด์หนึ่งที่แบบทำลายอะไรเขาเรียกนะแบบเกี่ยวกับพวกอนิเมะญี่ปุ่นมา
ไปกันอีกแล้ว โอ้รอติดตามคุณผู้ชมเลย
เราต้องตามไปดู
โอ้เซอร์ไพรส์มากวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนมาดูกันเยอะๆนะจ๊ะ